การแข่งขันแบดมินตันหญิงเดี่ยวในซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า ระหว่างรัชนก อินทนนท์จากประเทศไทย กับหว่องหลิงชิงจากประเทศมาเลเซีย เป็นหนึ่งในแมตช์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดของทัวร์นาเมนต์ ไม่ใช่เพียงเพราะชื่อชั้นของนักกีฬา แต่ยังเป็นเพราะความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเกมการแข่งขันครั้งนี้ ทั้งในแง่ของศักดิ์ศรี ความคาดหวังของแฟนกีฬา และการพิสูจน์ตัวเองในเวทีระดับภูมิภาคที่ยิ่งใหญ่อย่างซีเกม สนามแข่งขันแน่นขนัดไปด้วยผู้ชมจากหลากหลายประเทศ เสียงเชียร์ดังสนั่น สร้างบรรยากาศที่ตึงเครียดและเต็มไปด้วยพลัง ก่อนที่ลูกแรกจะถูกเสิร์ฟ ทุกสายตาต่างจับจ้องไปที่นักแบดมินตันหญิงสองคนที่ยืนอยู่คนละฝั่งของคอร์ต พร้อมจะเขียนเรื่องราวบทใหม่ให้กับเส้นทางอาชีพของตัวเอง รัชนก อินทนนท์ถือเป็นนักกีฬาที่แฟนแบดมินตันไทยคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี เธอคือหนึ่งในนักกีฬาหญิงที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์แบดมินตันไทย ผ่านทั้งช่วงรุ่งเรือง และช่วงที่ต้องต่อสู้กับอาการบาดเจ็บ และแรงกดดันจากความคาดหวัง ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เธอไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของความสามารถทางกีฬา แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬารุ่นใหม่จำนวนมาก การลงแข่งขันในซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า ครั้งนี้ จึงไม่ใช่แค่การล่าเหรียญรางวัล แต่เป็นการแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น ความเป็นมืออาชีพ และหัวใจนักสู้ที่ไม่เคยยอมแพ้ของเธอ ในอีกฝั่งหนึ่ง หว่องหลิงชิงจากมาเลเซีย คือดาวรุ่งที่กำลังพุ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เธออาจไม่ได้มีชื่อเสียงในระดับโลกเทียบเท่ากับรัชนก แต่ในระดับอาเซียน เธอคือหนึ่งในนักกีฬาที่น่าจับตามองที่สุด สไตล์การเล่นที่รวดเร็ว ดุดัน และไม่เกรงกลัวคู่แข่ง ทำให้เธอสามารถเอาชนะนักกีฬามากประสบการณ์มาแล้วหลายราย การได้เผชิญหน้ากับรัชนกในซีเกมครั้งนี้ จึงเป็นทั้งโอกาสและบททดสอบสำคัญ ว่าเธอพร้อมหรือไม่ที่จะก้าวขึ้นสู่ระดับที่สูงกว่าเดิม ทันทีที่เกมเริ่มต้น รัชนกเลือกใช้สไตล์การเล่นที่เน้นความแน่นอน คุมจังหวะ และใช้ประสบการณ์อ่านเกมของคู่ต่อสู้ เธอไม่รีบร้อนในการจบแต้ม แต่ค่อยๆ บีบให้หว่องหลิงชิงต้องเล่นลูกที่ยากขึ้น ในขณะที่ฝั่งมาเลเซียตอบโต้ด้วยความเร็วและพลัง หว่องหลิงชิงพยายามเร่งเกม ใช้ลูกตบหนักและลูกหยอดที่หลากหลาย เพื่อทำลายจังหวะของรัชนก บรรยากาศในสนามเต็มไปด้วยความตื่นเต้น ทุกแต้มที่ได้หรือเสีย ล้วนส่งผลต่ออารมณ์ของผู้ชมอย่างชัดเจน เซตแรกเป็นการต่อสู้เชิงแท็กติกอย่างแท้จริง รัชนกแสดงให้เห็นถึงความนิ่งและความเฉียบคมในการวางลูก เธอใช้ลูกดรอปที่แม่นยำ บังคับให้หว่องหลิงชิงต้องวิ่งเก็บลูกทั่วคอร์ต ขณะเดียวกัน หว่องหลิงชิงก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เธออาศัยพละกำลังและความสด ไล่กดดันด้วยเกมรุกที่หนักหน่วง หลายครั้งที่เธอสามารถทำแต้มสวยงาม จนเสียงเชียร์จากแฟนมาเลเซียดังกระหึ่ม อย่างไรก็ตาม ด้วยประสบการณ์และความเยือกเย็น รัชนกสามารถปิดเซตแรกไปได้อย่างเฉียดฉิว เมื่อเข้าสู่เซตที่ สอง เกมยิ่งทวีความเข้มข้นมากขึ้น หว่องหลิงชิงปรับแผนการเล่นอย่างชัดเจน เธอพยายามลดความผิดพลาด และเพิ่มความแม่นยำในการเล่นลูกหน้าเน็ต ทำให้เกมดูสูสีมากยิ่งขึ้น รัชนกเองก็ต้องยกระดับการเล่นขึ้นไปอีกขั้น เธอเริ่มใช้ลูกตบที่เฉียบคมมากขึ้น และกล้าเปิดเกมรุกในจังหวะที่เหมาะสม การแลกลูกยาวหลายครั้งในเซตนี้ กลายเป็นภาพที่สร้างความประทับใจให้กับผู้ชม เพราะแสดงให้เห็นถึงความฟิต ความอดทน และจิตใจที่แข็งแกร่งของนักกีฬาทั้งสองคน ในช่วงกลางเซต คะแนนขึ้นขึ้นลงลงไม่มีใครสามารถทิ้งห่างได้อย่างชัดเจน ทุกแต้มเหมือนจะมีความหมายมากกว่าปกติ รัชนกต้องเผชิญกับแรงกดดันจากเกมที่รวดเร็วของหว่องหลิงชิง ขณะที่หว่องหลิงชิงก็ต้องรับมือกับความหลากหลายและความนิ่งของรัชนก เสียงเชียร์จากกองเชียร์ทั้งสองฝั่งดังสลับกันไปมา สร้างบรรยากาศที่เร้าใจจนแทบหยุดหายใจ ปลายเซตที่ สอง กลายเป็นช่วงเวลาสำคัญที่ตัดสินทิศทางของแมตช์ รัชนกใช้ประสบการณ์ในการเลือกจังหวะเล่นลูกสำคัญได้อย่างชาญฉลาด เธอไม่ปล่อยให้ตัวเองตกอยู่ในสถานการณ์เสี่ยงโดยไม่จำเป็น ขณะที่หว่องหลิงชิง เริ่มแสดงอาการล้าเล็กน้อย จากเกมที่ต้องใช้พลังงานสูงอย่างต่อเนื่อง ความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ เริ่มเกิดขึ้น และรัชนกก็ไม่พลาดที่จะฉวยโอกาสนั้น สุดท้าย เธอสามารถเก็บเซตที่ สอง ไปได้ ท่ามกลางเสียงปรบมือกึกก้องจากคนในสนาม ชัยชนะในแมตช์นี้ไม่ได้สะท้อนแค่ผลสกอร์บนกระดานคะแนนเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความแตกต่างในเรื่องประสบการณ์ การจัดการอารมณ์ และการอ่านเกม รัชนกแสดงให้เห็นว่า แม้จะต้องเผชิญกับนักกีฬารุ่นใหม่ที่มีพลังและความเร็ว แต่ด้วยการเตรียมตัวที่ดี และความเข้าใจในเกมอย่างลึกซึ้ง เธอยังคงยืนหยัดในระดับสูงได้อย่างสง่างาม ขณะเดียวกัน หว่องหลิงชิงก็ได้รับบทเรียนอันล้ำค่าจากการแข่งขันครั้งนี้ ประสบการณ์ในการเจอกับนักกีฬาระดับลำดับ จะกลายเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับการพัฒนาตัวเองในอนาคต ในท้ายที่สุด ภาพของนักกีฬาทั้งสองที่เดินเข้ามาจับมือและแสดงความเคารพต่อกัน เป็นภาพที่สะท้อนถึงจิตวิญญาณของกีฬาอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นผู้ชนะหรือผู้แพ้ ทุกคนต่างทุ่มเทอย่างเต็มที่ และได้รับสิ่งตอบแทนเป็นประสบการณ์และความทรงจำที่มีค่า สำหรับแฟนแบดมินตันไทย ชัยชนะของรัชนกคือความภาคภูมิใจ และเป็นการตอกย้ำว่าเธอยังคงเป็นหนึ่งในเสาหลักของวงการแบดมินตันไทย ส่วนแฟนกีฬามาเลเซีย แม้หว่องหลิงชิงจะไม่สามารถคว้าชัยได้ แต่ฟอร์มการเล่นของเธอก็สร้างความหวังและความเชื่อมั่นว่า มาเลเซียยังคงมีนักกีฬารุ่นใหม่ ที่พร้อมจะก้าวขึ้นมาท้าทายความสำเร็จในอนาคต ซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า จึงไม่ใช่แค่เวทีแห่งการแข่งขัน แต่เป็นเวทีแห่งเรื่องราว ความฝัน และการพิสูจน์ตัวเองของนักกีฬาจากหลากหลายชาติ แมตช์ระหว่างรัชนก อินทนนท์กับหว่องหลิงชิง เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของความงดงามในกีฬาแบดมินตัน ที่ไม่ได้วัดกันเพียงแต้มต่อแต้ม แต่ยังวัดกันที่หัวใจ ความมุ่งมั่น และความเคารพในเกม เมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น เรื่องราวของการแข่งขันอาจจะจบลง แต่แรงบันดาลใจและความทรงจำที่เกิดขึ้น จะยังคงอยู่ในใจของผู้ชมและนักกีฬาทุกคนไปอีกยาวนาน